ไม่รู้
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามาดูหลังเสริมหน้าอกนะคะของคุณต้อมนะคะ
ของ ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณต้อมเสริมไปกี่ซีซีคะ
415 cc ค่ะ
ยี่ห้ออะไรเอ่ย
เมนเจอร์ท็อปตัวท็อป
อ๋อหลังเสริมไปอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกสวยขึ้นค่ะดูเป็นธรรมชาติมีแต่คนทักค่ะ
สวยขึ้น ใช่ ค่ะเพิ่มความมั่นใจ แต่งตัวสวยขึ้นใช่ไหม
ดูดีขึ้นค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะคุณต้อมก็เข้ามาดูอาการครบ2 เดือนนะคะค่ะหน้าอกก็เป็นทรงสวยนิ่มเดี๋ยวขออนุญาตสัมผัสนิดหนึ่งนะคะ
ไม่ได้
เนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ชัดว่ามีเนินชัดนะคะแล้วก็ทรงก็สวยนะคะใส่เสื้อผ้าสวยแล้วก็นิ่มด้วยนะคะ มือเขียวมาก ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะเสริมหน้าอกนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ค่ะ แพทย์ผ่าตัดของเรานะคะก็จะเป็นคุณหมอเฉพาะทางจากรามานะคะค่ะแล้วก็แผลผ่าตัดเราก็เล็กมากเห็นแผลยังคะ
เห็นแล้วค่ะสวยค่ะ
คือแผลเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
สวยเล็กดีค่ะ
ใช่แผลแบบเนียนแล้วก็คือเหมือนพอถอดผ้าออกมาก็แบบว่ามันอยู่ใต้คือปิดพอดีใช่ค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณคุณต้อมมากเลยนะคะก็แนะนำให้เข้ามาติดตามอาการบ่อยๆตามที่หมอนัดนะคะแล้วก็นวดบ่อยๆนะคะ
อยู่ใต้นมพอดีใช่
ค่ะเดี๋ยวให้มาอัปเดตอาการอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ